สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมา มาดึงเครื่องรางที่ที่ระลึกวันสงกรานต์นะครับผม มันจะเปิดขายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผม วันนี้วันที่สิบสามใช่ไหม จะมีอุปกรณ์เขียนแบบเรือบินมาขายนะ เรา ดูกันนะครับว่ามันจะขายกี่ชิ้น แล้วเราจะดึงทันไหม เรามารอกันที่ไอเทมจำกัดนะครับผมตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับผม น่าจะผ่านไปสามสิบกว่าวิแล้วล่ะเราก็รอเลย ทำอย่างนี้รอเลยครับผม กดสลับไปสลับมา น่าจะใกล้ได้เวลาละ ของมันเยอะแยะไปหมดนะครับผมมันเลย จะขึ้นเห็นจะขึ้นให้เราเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ทันไหมนะ เรียบร้อยครับผม ซื้อสำเร็จนะเนี่ยรายการใช้เพชรมันก็ขึ้นมาด้วยอ๋อมันอยู่ มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงเกือบสุดท้ายเลยนะ อ่านี่ครับผมถ้าซื้อได้มันจะมาอยู่ในกล่องข้อความนะเรากดรับนะ พรุ่งนี้ ก็ยังมีขายนะครับหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะดึงทันกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย